มาคราวนี้ พี่น้อง สิยำได้บัดพี่ตุงตุงสิยำได้บัดนี้มาฮอดบ้านละ ขอพากย์ภาษาในฟิล์มได้เด้อค่ะเด้อ ภาษาบ้านเกิดเมืองนอน <laughs> อย่าว่ากันเด้อไผฟังออกก็ออกไผฟังบ่ออกก็คือสิมีอยู่ดอก <laughs> ผู้ใดฟังบ่ออกเป็น <laughs> อยู่นำหมู่ภาษาไทยก็เว้าให้ อธิบายให้กันฟังเองเนาะอันนี้พี่ตุงตุงสิมา ตำน้ำจิ้มเครื่องยำเครื่องปรุงคือปูนั้นพี่ตุงตุงอะเนาะ เฮ็ดแล้วแกะแล้วล้างแล้วแช่น้ำโซดาไว้ แช่น้ำโซดาแช่เอาเข้าช่องฟรีซไว้ให้มันเย็นให้มันกรอบเนาะค่ะเนาะอันนั้นมันเป็นขั้นตอนที่ไปแกะไปงัดไปแงะกาบมันอันหน้าอกมันน่ะมันยากเนาะค่ะพี่ตุงตุงก็เลยบ่เฮ็ดให้เบิ่งมันล้างมันหยังมันหลายขั้นตอนมันเชอะมันแฉะเนาะค่ะเนาะก็เลยเอาขั้นตอนการเฮาล้างเฮาแช่เฮาหยังปูแล้วเอาเข้าช่องฟรีซแล้วก็เลยสิมา เตรียมเครื่องยำเนาะค่ะเนาะเตรียมเครื่องยำเดี๋ยว มาชมกันเลยค่ะ นี่นะคะต้นหอมผักนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ เครื่องมือหากินข่อยเลยค่ะ ข่อยมี <laughs> ข่อยขาดนี้บ่ได้เลยค่ะอันนี้ก็เครื่องปรุง มีมะนาวมีกระเทียม มีน้ำปลาผงชูรสเกลือแล้วก็น้ำตาล ปี๊บแล้วก็หอมใหญ่ที่เราจะเตรียมให้นี่ก่อนเราก็เตรียมเครื่องปรุงก่อนนะคะหั่นไอ้นี่ก่อน เราจะ ขออนุญาตนั่งขัดสมาธิเนี่ยด้วยค่ะเด้อจังเห็นกัน อันครัวคลินิกเด้ครัวคลินิกนะคะในคลินิกเจ้านาย ครัวนะคะโอ้ยอย่ามาด่ากูมาด่าขาหน่อยเด้อค่ะเจ้านายให้อัดคลิปในเด้อค่ะ <laughs> ลอยๆมามันจกตากูซ้ำละบ่ทันได้เฮ็ดงานดอกเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งเป็นหยังดอกเจ้านายพี่ตุงตุงใจดี <laughs> เจ้านายพี่ตุงตุงใจดีก็สิว่าหายดอก คันหายก็สิคือบักตำโคกนี่ล่ะ จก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 ปงหยอกปงหยอกปงนี่ล่ะแล้ว หายหัวเอา หายก็สร้างหัวแล้ว หายแล้วฮะเราก็จะกินน้ำเฮาล่ะเฮาเฮ็ดไป เตรียมก่อน เตรียมก่อนเอาตอนขั้นตอนเตรียมเครื่องปรุงเครื่องหยัง สิหั่นหอมใหญ่เนาะค่ะเนาะอันนี้หอมใหญ่ โอ้ยเห็นบ่เนาะ เห็นบ่ เห็นไหมเห็นไหมอ่ะเอาให้เห็น นะคะเนาะอันนี้ทางขึ้นไปชั้นบนของเจ้านายของคุณหมอเพิ่น อันนี้ครัวนางเฮ็ดหอมเลยค่ะหอมใหญ่ ปิ้งตุกสิหั่น หั่นไป เว้าไปเนาะค่ะเนาะสิเว้าให้ฟังเว้าแล้วก็ได้ อัน พี่ตุงสิเว้าให้อันน้องๆให้ เพื่อนๆอันที่อยู่ไทยหรืออยู่เกาหลีพวกมีอัน เฮ็ดงานอยู่เกาหลีพวกมีอัน แฟนมีหยังมีโอปงโอปาเนาะก็สิมาเว้า <laughs> เว้าพื้นผัวเจ้าของนี่ล่ะเนาะเว้าพื้นผู้อื่นเขา มาหายหัวเดะเขาสิมาฆ่าหัวตายเดะไปเว้าพื้นผัวเขา <laughs> เว้าพื้น ผัวเจ้าของนี่ล่ะ อัน เว้าไปนำเฮ็ดไปนำ อันไปอยู่นำเพิ่นแรกๆเด้โอป้า พี่น้องผัวข้อยน่ะ โอป้านั้นไปอยู่นำแรกๆน่ะ อัน หน้านี่ล่ะหน้าเห็ดหน้าฝนหน้าหยังหน้าหน่อไม้นี่ล่ะออก แล้วพาขับรถพี่ตุ้งตุงขับรถไปยามแม่เนาะค่ะเนาะอันยามแม่อยู่จินชอน อัน ละพี่ตุ้งตุงละเห็นเห็ดนำริมทางนั่น บ้านนี้เฮาคนบ้านนอกเฮาคนเคยกินเห็ดเห็ดผึ้งเห็ดอันนั้นเห็ดดินเห็ดนาแลนา นางัวนั่นนะมีเด้อย่าสิว่าบ่มีเด้บัดอยู่เกาหลีมีคือบ้านเฮาเห็ดมีทุกอย่างหน่อไม้หน่อมีมีเบิด กบเขียดมีคือกันแต่ว่าเขาเจ้าบ่กินคือเฮา อันนี้เว้าพื้นเนาะพี่ตุงตุงเฮากินเฮารู้เนาะเขาเจ้าบ่กินเขาเจ้าย้านอยู่แล้ว ป้าเลาก็ย้าน ไอ้ที่เนี่ย เห็นเห็ดแล้วบอกเลาจอด จอดเบิ่งมันเป็นเห็ดผึ้งอีหลีเห็ดเผิ้งบ้านเฮานั่น เห็ดเผิ้งข้าวเห็ดเผิ้งหวาน อันเห็นแต่หมู่เพิ่นหาอันเบิ่งในอัน YouTube ในอิหยังน่ะเขาเจ้าหาอยู่อันสวีเดนอยู่อิหยังน่ะ ว้ายอยู่เกาหลีมันมีอยู่ตั่วนี่ว่าเห็น บัดทีนี้ ก็เลยบอกเลา ว่าอันกลับจากบ้านแม่มานั่น ไปบ่โดนเด้อบอกโอป้าอุ๊ย ขอโทษเด้อค่ะแต่อันคัน อันผมมันอันนั้นบ่ได้มัดไว้เอ๊ะ บ่มียางมัด อัน ไปชั่วโมงเดียวกลับมาอั่น เธอพาฉันมาหาเห็ด อัน ขอร้องล่ะฉันอันคือสิมีความสุขคันฉันได้อันหาเห็ดฉันได้อันเก็บเห็ดนี่ฉันรู้อุ๊ยบ้านฉันบ่กินมันจะเบื่อตายเด้ที่รักเลาก็ว่าบ่ฉันรู้ฉันรู้ขอให้ฉันได้เบิ่งได้หยัง บอกเลาอะนะบัดกลับมา อันนี้เราหั่นเด้อค่ะนี่อันต้น อัน ผักหอมเปบ้านเรานะผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งแล้วก็มีอันต้นหอมนะคะ นะ เครื่องยำเราผักให้ถึงเด้พี่น้องผักให้ถึงแล้วก็ผักตังโอ ผักบ่ถึงนี่อันมันบ่แซ่บเด้พวกยำ ตังโอ แล้วเดี๋ยวพี่ตุงตุงสิหั่น เฮาหั่นเฮาเตรียมไว้เนาะ เราต้อง prepare เด้พี่น้องเฮาสิเฮ็ดอิหยังเฮาต้องเตรียมเครื่องเตรียมหยังเฮาต้อง prepare เฮาต้องอันนั้นไว้ เอากลับมาเว้า บัดเทื่อนี้ มาฮู้แล้วบัดเทื่อนี้หลายหลายอยู่ หั่นนั่น อยู่นำตีนเขาตีนอันนั้นนั่น บัดเทื่อนี้กลับเมือฮอด เลาว่าตำรวจสิจับบ้านเขาเจ้าเก็บเห็ดบ่ได้เดะเขาเจ้าเอาไว้ให้หมูป่ากินเอาไว้ให้กวางให้ฟานกินเลาว่า เขาเจ้าเขียนไว้มีอัน หมูมีอิหยังนำภูเขานี่ระวังยามขับรถมันสิกระโดดลงมาอันตรายลางเทื่อก็ ชนหมูป่านอนตายระเงิงอยู่อันทางไปอันจินชอนน่ะ รถเขาอันมันลงมาหากินยามคืนหมูป่าน่ะรถ ชนมันมันตายเขาเจ้าคันแม่นบ้านเฮาโว้ยมันสิยังบ่เอาไปกินมันก็นอนอยู่หั่น บัดเทื่อนี้ ก็ มาเด้พี่น้องอ้อนวอน โอป้าอ้อนวอนผัว เลาก็พาไป หาเธอต้องหากระเป๋าดีๆให้มันอันมิดชิดเด้เลาว่าก็ได้มีดน้อยหนึ่งหายน้ำขวดหนึ่ง <laughs> เอาไปข้อยก็เฮ็ดแบบคือสิหาอยู่บ้านเฮาอยู่ประเทศไทยเนาะบ้านเฮาคันเอาไปหาเห็ดขึ้นดงก็ หายน้ำใส่ขวดได้กะตากับบุงได้จอบได้เสียมมันบ่มีเสียมเนาะข้อยก็เอามีดน้อยอันหนึ่งข้อยก็สิข้อยคิดว่าขาเห็ดบ้านเขามันอยู่ดงมันบ่ได้ไปเอาเสียมสวกคือหาเห็ดบ้านเฮาหยังบ้านเฮาเนาะข้อยก็คิดว่ามีดน้อยๆไปหั่นจ๊อดหั่นจ๊อดเอานะพี่น้อง
มึงเยี่ยมวันนี้กูติดงานงานกูเยอะ
อัดวิดีโออยู่ค่ะ
ฮะ
พี่น้องเพื่อนนั้นร่วมงานข่อยเฮ็ดงานอยู่คลินิก อัน หมู่เพิ่นโอ้น้องสาวเพิ่นผ่าสมองอัน เพิ่นต้องไปเยี่ยมไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะเฮ็ดงานอยู่ นำกันอยู่คลินิกกับหมอสองคนอ่ะเว้าต่อเนาะพี่น้องเพิ่นออกไปแล้ว ชีวิตบัดเทื่อนี้ ไปสวนสาธารณะแล้วบัดเทื่อนี้มันคนหลายเราอยากอายเราย้านเขาแจ้งตำรวจมาจับมาหยังเราว่าเขาเห็นเก็บบ่ได้เอาผ้าเติดขึ้นภูเขาพุ่นเด้พี่น้องสวนสาธารณะอันผู้ใดเฮ็ดงานอยู่ช่องจูเนาะคันไปทางจินเพียงอะนะ อันเขาหม่องหันล่ะอุโมงค์ภูเขาหม่องหันหม่องอันจินเพียงหม่องอัน สิไปจินช่อนน่ะนะค่ะ อัน มันเป็นสวนสาธารณะแล้วบัดนี้มันก็เป็นอันขึ้นไปภูเขาหม่องเขาไปโดดร่มโดดหยังอะเดี๋ยวอันคลิปหน้าสิลงให้เบิ่งที่อันพี่ตุงทุงไปกระโดดร่มกับแฟนกับหยังอันไปนี่ล่ะไปเอาเราพาขึ้นไปสันเขาตัวนี้ บัดเทื่อนี้ ขึ้นไป ปีนขึ้นไปขึ้นไปแล้วนั่นเห็ดนั่นก็มีอยู่แต่ว่ามันมีแต่ฮอยหมูป่านั่นดูด มุนเบิดคือเขาไถนานี่เด้พี่น้องอันดูดซ่าอยู่หั่น อัน เฮาเนี่ยเบิ่งออกแล้ว เพราะว่ามันมีเขาก็เขียนไว้เขาก็ติดประกาศอันไว้ว่าระวังหมูป่าอันตรายหยังคันแม่นบ้านเฮาเขาเขียนไว้ก็สิแนวนั้นหั้นล่ะตอนแรกเราก็ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวที่รักอุ้ยเพิ่นไปนี่อันยุงก็ย้านเด้พี่น้องโอป้านั่นยุงก็ย้านย้านเบิดซุแนว อันของอันเลาอันมีโรคประจำตัวนำเนาะอันเลาเป็นคนอันอ่อนแอพี่น้องอันถุงมือเลาก็ใส่รองเท้าเลาก็ใส่ชุดยีนส์ใส่เสื้อหุ้มข้อใส่หมวก โอ้ย <laughs> ก็จะเว้าสู่ฟัง อันว่าเทื่อนี้ขึ้นไป อันก็พากันไปเคลียร์เฮาก็ตัดไม้ได้ให้ส่ำนี้ล่ะเฮาน่ะเอาไปเคลียร์เธอเธออย่าไปเคลียร์ไปทั่วทีปมันมี snake เด้ล่ะว่ามันมีงูล่ะว่า อันเธออย่าไปอันโอ้พอละอันพวกผักพวกอันนี้ก็ยังอันนี้หัวแหลดีเด้อค่ะพี่น้อง อันขึ้นไปก็ไปเก็บเอาเลานั่นเห็ดหลายๆเฮาก็บอกว่าให้เก็บไปแหน่ที่รักโอป้าเขาไปอันเก็บให้แหน่แล้วไงแหน่เลาย้านเลาบ่แตะต้อง No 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 เลาว่าเลาย้าน อันฉันสิยืนรอเธออยู่นี่เลาก็ถ่ายแต่วิดีโอถ่ายเลานั่นมักก็ข้อยสิคือเฮ็ดอันนี้บ่เลาเฮ็ดพี่ตุงตุงเลาเฮ็ดให้พี่ตุงตุงเลาอันมักเป็นมือกล้องประจำกายประจำใจ <laughs> บ่จักอัดวิดีโอบ่จักถ่ายรูปอันให้พี่ตุงตุงนั่นอันถ่ายอัดวิดีโอไว้ถ่ายเก็บบ่จักท่าอันดีใจบ่จักท่าอันกองดากกองก้นเก็บเห็ดโอ้ยได้เบิดซุท่าก็ยังว่าลาวนั่นถ่ายให้เฮาอันก็ข้อยสิอันสิว่าเลาอัน <laughs> อ่อนแอน่ะพี่น้องอันบัดเทื่อนี้หนูดุดไปหยังไปขึ้นไปเรื่อยที่รักอย่าขึ้นไปมันอันตรายน่ากลัวฉันกลัวเลาก็ว่าเดี๋ยวมันมีหมูป่ามันมีกวางหยังเลาก็ว่าหมูป่ามาอันมันน่ากลัวมันจะทำร้ายเอาอันบ่ให้ไปอีกจักหน่อยจักหน่อยว่าเฮาเพลินเฮาอันมีความสุขติล่ะเนาะเฮาได้ไปหาเห็ดเห็นเห็ดไปเรื่อยมันก็เพลินไปเรื่อยเห็ดมีแต่ดอกส่ำพี้เด้พี่น้องบ่ได้เว้าเอามีแต่ส่ำพี้พี้ล่ะพี้ล่ะเหรียญมันพู้นโอ้ยข้อยมีคลิปอยู่คันว่าข้อยเว้าโพดข้อยสิเอาลงให้หมู่ตุเจ้าเบิ่งคลิปเก่าอันม่วนอันพี่ตุงตุงไปหาเห็ดอันทั้งอันภูเขาทั้งเทแบกทั้งอิหยังพู้นอันทั้งม่วนทหารเขาไปอยู่ค่ายอิหยังพู้นอันมันอุดมสมบูรณ์เขาเจ้าบ่เอาเขาเจ้าบ่เก็บเด้บ้านเฮานี่อันมีแต่หมูป่ากินบัดเทื่อนี้พี่ตุงตุงก็ไปไปอีกทีละไปอีกไปอีกก็เว้าเหยาะเลาตั๋วเลาเพิ่นไปเรื่อยอันถุงขยะสีดำถุงใหญ่ๆนั่นเด้พี่น้องอัน เต็มสามถุงมีแต่เก็บเอาเก็บเอานำฮิมทางนี่อันเขาเจ้าอันไปย่างเขาเจ้าไปปีนเขาไปย่างออกกำลังกายนำสันเขานำสันหยังหั่นเก็บอันไปเอาถุงใส่ไปแล้วก็ตาไปใส่อันพายมาหามาเจินเทินเจินเทินมาคือบ้านเจ้าห้วยเขาจับหัวตาย อันต้องเก็บใส่ถุงอันสีดำแล้วก็ ทำเป็นเนียนเอามาใส่อันท้ายรถโอป้าพุ่น ได้ สองถุงแล้วก็ว่ามันหลายแล้วพอละพอละบ่ที่รักไปอีกจักหน่อยนี่เร็วเร็วเร็ว บัดเทื่อนี้ได้แผน <laughs> มันจะยังไม่ดีเนี่ยได้คิดวางแผนจั่งใดเราก็ยืนยันแล้วว่าเราสิบ่ขึ้นไปอีกแท้แน่นอนเทิงหม้องพู้น เรากลัวแล้วว่าจั่งใดฉันก็บ่ขึ้นไป บาดเทื่อนี้เฮ็ดจั่งใดวะมึงจั่งสิพากูขึ้นไป <laughs> เอาผีใส่จั่งสิพากูขึ้นไป ตั๋วแล้ววางแผนตั๋วโอป้าที่รักเธอนี่ พาฉันขึ้นไปนี่หน่อยเดียว อันมันบ่เป็นหยังดอกโอเคเธอสิลงไปแม่นบ่เธอลงไปนี่ นี่ตอนนี้มันสิค่ำแล้วนี่ยามมื้อแลงนี่หมูป่ามันสิเริ่มออกหากินนี่สัตว์ อันป่านี่มันสิออกหากิน ถ้าเธอไปพ้อมันอยู่กลางป่านี่เธอมีบ่เทคนิคเธอมีเคล็ดลับบ่สิหนีหมูป่าแนวใดมันกัดเด้มันมีเขี้ยวออกใหญ่ๆจั่งซี้เป็นตาย้านมันแทงเธอเด้ พี่ <laughs> อันนี้ พี่ตุงตุงว่าเด้ค่ะ <laughs> อัน ระวังสิล่ะพี่น้องสิเว้าให้เบิ่งอันใบหน้าใบตาโอป้าน่ะเลาย้านหมูป่าเนาะ ตำไปนำอันใกล้แล้วล่ะ <laughs> เลาย้านหมูป่าแล้ว อันหยุดจะโลดเด้พี่น้องเลาหยุด อ๋อเออ งั้น แป๊บนึง เลาหยุดจะเด้อก็เลยว่า อัน เลาเฮ็ดหน้าจั่งซี้ล่ะ เลาก้มเฮ็ดหน้าจั่งซี้ว้ายเลาว่าอันถ้าเธอลงไปนี่คนเดียวนี่เธอตายแน่ หมูป่ากัดเธอตายแน่ ฉันน่ะ เก่งเด้ฉันขึ้นกกไม้เก่งเธอก็เห็นอยู่ว่าฉันขึ้นกกไม้ฉันขึ้นอัน ต้นอัน ไม้อยู่อันฟาร์มของเธอได้ทุกชนิดน่ะเธอก็เห็นอยู่ฉันโชว์พ่อแม่เธอก็เห็นเธอก็เห็นฉันเก่งเด้ฉันบ่ตายเด้ และฉันสามารถช่วยเธอได้นำพร้อม แต่ว่าหมูป่ามันมานี่มันกัดเด้มันร้ายมันร้ายแรงให้เด้บ้านฉันมีฉันเจอมาแล้ว เธอนี่ ตายแท้แน่นอนเธอขึ้นต้นไม้ก็บ่เป็น หยังก็บ่เป็น ฮะเลาว่า Please help me เลาว่าเด้พี่น้องแต่สิโตนสิโตน <laughs> คือคนปัญญาอ่อนนี่ล่ะลางเทื่อคันคนบ่รู้ว่าแล้วเขาเจ้าบ่เคยเขาเจ้าบ่จักนะ เธอสิเฮ็ดจั่งใดล่ะว่าคันเธอหนีหมูป่ามาฉันสิขึ้นเทิงต้นไม้พู้น บาดนี้เธอสิเฮ็ดจั่งใดเธอขึ้นได้บ่ เราขึ้นบ่เป็นเราว่าเราขึ้นบ่ได้เราว่า ได้โปรดช่วยฉันเอาฉันขึ้นไปถึงต้นไม้นำแน่เราว่า <laughs> เราย่านหมูป่ากัดเราตาย เออสิช่วยอยู่พี่ตุงก็เลยว่าสิช่วยอยู่แต่ว่าเธอต้องพาฉันไปหม่องนี้จุดนี้ก่อนไปเอาเห็ดหม่องนี้แล้วก็ลงมานำกันแล้วก็เธอให้เธอมาอยู่ด้านหลังฉันฉันสิเดินออกข้างหน้าหันมันมานี่ฉันเก่งฉันเตะฉันต่อยฉันเอาไม้ฟาดมันแหละขามตายได้คัน เก่งฉันแข็งแรงกว่าเธอโอเคโอเคแล้วว่ะพี่น้อง <laughs> โอป้าเว้าเพิ่นผัว จะแม่น จะแม่นเราอ่อนแออีหลีเด้ คันว่าอยู่นี่ก็ฮักอันนั้นยืนอยู่แล้วก็แนมแนมแนมเฮาไปเก็บเห็ด ฮักอันง่าไม้ได้เนาะอันเอาปัดหน้าปัดหลังยุงกันมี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 แล้วเราว่าเราย้าน เราย้านเราบ่เคยเราว่า คือเด็กน้อยนี่ล่ะพี่น้องแต่ข่อยหันม่วนม่วน โอ้ยข้าแต่ตำก็สิบ่แล้วตำแล้วเด้พี่น้อง ก็สิบ่ได้ยำโซ่พี่น้องดอกเว้ย อัน ปรุงเนี่ยบาดนี้นี่เครื่องปรุง นี่ล่ะพี่น้องอัน โอป้า เป็นแนว <laughs> ผู้ใดมีโอป้าคือของข่อยบ่ ของข่อยมันคือเป็นแนวนี้มันคือ อันอ่อนแท้คืออ่อนแอแท้มันคือบ่ <laughs> มันคือย่านเป็นแท้ ปานนั้นก็คุ้มยามเราหยุดเสาร์อาทิตย์นี่คุ้มให้เราไป อันพาไปลางเทื่อขี่รถเร็วมันไปมันมืดมันค่ำพู้นไปหาอันภูเขาเทแบกเพื่อสิกลับมาอันช่องจูฮอดเนาะ อยู่ยงอำดงเนาะ <laughs> เราขับรถเร็วอันเกาหลีนั่นถนนหนทางเกาหลีนั่นเด้อพี่น้อง <laughs> บ่คือบ้านเฮาเขาติดกล้องวงจรปิดไว้เราก็สิบอกว่า หม้องนี้ความเร็วห้ามเกินพิกัดเท่านั้นเท่านี้อันนั้นเท่านี้ <laughs> ลางเทื่อมันมืดเนาะเราหิวข้าวเราเมื่อยเราอันลางเทื่อ โอ้ยมีดกับ ปาด มานอในเขาบ่เข้าโอ้ยพู้นน่ะพี่น้อง <coughs> เราขับรถเร็ว ไปหาเห็ดมากับตัวเราแหละ ฉันสิขายได้เท่าใดแล้วว่า <laughs> ก็สิเอาไปขายให้คนไทยนำกันกับฉันอันร้านไทย ขายได้เท่าใดที่รัก เอามาล้างใส่ซึ่งใหญ่ๆนั่นได้เทื่อละ3กะละมังบักใหญ่ใหญ่ๆกะละมังซักผ้าเฮานี่เด้พี่น้องแม่นเว้าโพดอันนี้ก็มีคลิปอัดคลิปไว้กันเดี๋ยวสิ หาหน้าพิมพ์ถึงจะเอาลงโซ่ให้เบิ่งเป็นปกคลิปให้เบิ่ง <laughs> อัน มาฟ้าวมาฮอดบ้านเอ้ยเราย้านคือหยังนี่ไปอัน เราฟ้าวมาอาบน้ำอาบท่าอาบหยังของเราหยังเราแล้วอัน บัดเทื่อนี้ โอ้นี่เอาใส่ผิดละบัดเทื่อนี้ อัน กินข้าวกินน้ำแล้ว โอ้ย ใส่ผิดแล้วพี่น้องเลย สักพัก มันก็มีความสุขแล้วเว้ยเมียก็ล้างเห็ดล้างหอนเพื่อสิแล้วไป3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มแล้วก็นอนของเราล่ะพี่ตุ้งๆก็ล้างเห็ดหนึ่งเฝ้าหม้อเห็ดกรอกใส่ถุงแช่ช่องฟิต อัน ตู้เย็นอีกต่างหากเราซื้อให้ใส่ แช่กับกิมจิ ยามกิมจิเขาเจ้าก็สิเฮ็ดกิมจิไว้หลายเนาะแล้วก็เมื่อเอาอยู่บ้านแม่ย่า มาไว้กินเพราะว่ามันไกลเอามาเก็บไว้เฮ็ดกินบ่ค่อยมีเวลาได้เมื่อแต่เสาร์อาทิตย์เราหยุด 3-4 มื้อย้อนหลังไปไห้นามา มีหมายมาหา หมายมา <laughs> จ่าย60,000 วอน50,000 วอน แล้วศูนย์โอปานั่นแล้วว่า <laughs> ไปหาเอ็ดว่าแต่สิขายบ่เห็นได้ขายอย่างเดียวฉันเที่ยวแต่พาเธอไปเลยฉันจ่ายค่า เขาปรับอันกล้องอัน CCTV มันจับอันความเร็วของเรานั่น <laughs> เราว่า เหยาะแต่เราไปดีละม่วน แต่อยากหัวอยู่กันสองคนมันก็มีความสุขอยู่เด้พี่น้องอยู่กับเฮาอยู่กับคนที่เฮาฮักกับลูกกับผัวเฮาเนาะเสาร์อาทิตย์ลางเทื่อคันบ่มีอันหม้องไปหาเห็ดหาหอนเฮาก็ไปตลาดเว้าพื้นตลาดกับตลาดยุกกอลีหั่นล่ะยงอำดงตลาดช่องอยู่ตลาดใหญ่ยุกกอลีหั่นมีทุกอย่างถูกถูกอาหารไทยร้านไทยก็สองร้านบักใหญ่อยู่หั่น อันอาหารทะเลปูก็มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่ตุงชอบอาหารทะเลนี่ล่ะก็ไปจังซี่ล่ะไปซื้อปูมายำมาหยังกินนี่ล่ะ อันโอ้ยก็เลยสิบ่ได้ยำโซพี่น้องเด้บัดนี้ อัน มันอันนั้น โอ้ย19 นาทีละ จังไดล่ะบัดนี้สิได้โชว์บ่ ตำน้ำจิ้มอยู่นี่เครื่องยำอยู่นี่ เอาฝากเฮ็ดอันนี้ไป โอ้ยช้อนอยู่ไสล่ะ ข้าแต่เว้าแต่ฝอยโทษเด้อค่ะ โอ้ สาวเอ้ย ช้อนอยู่ไหนเพื่อน ช้อน ไม่เห็นมีช้อนเลย
เนี่ยเรื่องอะไรอ่ะ
ยังแป๊บเดียวเดี๋ยวอีกเนี่ย หาช้อนให้นะ ปรุงเลยค่ะปรุงเครื่องยำน้ำยำเลยค่ะ ปรุงเฮ็ดน้ำยำ โอ้ยอันนี้ก็20 นาทีละพี่น้องเลย มันสิอันจัง อันนั้นเอา เฮ็ดน้ำยำ เนาะค่ะเนาะ ผงนัว ใส่ตามอำเภอใจเลยค่ะผงนัวนี่ ชิมก่อน ปูมันหลายค่ะพี่ตัวใหญ่ น้ำตาลปี๊บมันอันนั้น หวานมันข้นมันนัว มะนาว น้ำยำเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาปูมาโชว์ให้เบิ่งสิเบิดเวลาก่อน เอาออกมาจากช่องฟรีซเลยค่ะแล้วเขาล้างโซดาล้าง อีหยังอีหยังแล้วแช่โซดาไว้แช่ช่องฟรีซไว้ แล้วพี่ตุ้มๆสิยำเอาลงเลยค่ะ บ่เห็นเนาะค่ะพี่น้องเอาจังซี่ละเนาะ โอ้ น้ำยำเดี๋ยวบัดพี่น้องน้ำลาบ เดี๋ยวถึงใจ มะนาวเก้าหน่วยใส่เจ็ดหน่วยจักสิถึงบ่ถึงเนี่ยพี่น้อง โอ้ย อัน เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ พ้อกันคลิปตอนกินคลิปหน้า เดี๋ยว <laughs> สิมาเว้าพื้นผัวบ่ทันจบเดี๋ยวสิเว้าพื้นผัวให้ฟัง ว่าผัว <laughs> ว่าโอป้านั่นเป็นแนวใดโอป้าเกาหลีมันคือกันบ่ของไผก็ได้ <laughs> เนาะพี่น้องเอาพี่ตุ้งไปก่อนพี่ตุ้งสิอันสิมันเดี๋ยวมันอัน เครื่องมันสิบ่ถึงมันสิบ่แซ่บมาเอาให้เบิ่งพออันนี้ก่อน แล้วก็สิคลุกสิเข้าเลยค่ะใส่กัน มีผัก โอ้ย น้ำลายยั่วๆน้ำลายไหลน้ำลายสอเด้พี่น้องพุ่นน่ะ เดี๋ยวสิยำ กินแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ มาเด้อ โอ้ยโอ้หา ทาง หาทางบาทเนาะมโนใน เมียของกู โอ้ย โอ้ย เตรียมน้ำ ยำโอ้ยให้เบิ่งซ้ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวสิ คิดว่าคือสิ ซีมคือสิบ่ทันอัน ความ ส้มคือสิบ่ทันพอดอกพี่น้องเดี๋ยวสิ เฮ็ดให้มันพอมันหยังอ่ะเอาให้ เพื่อนๆเบิ่งซะก่อน ยำปูอันนี้บักแหล่ดีด้วยค่ะ อันเฮ็ดอยู่หลังบ้าน พี่ตุ้งเฮ็ดอยู่หลังคลินิกอันเจ้านาย โอ้ย ก็สิมาหยุมหัวนี่พี่น้องจักหน่อย อัน ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิมาเล่าให้ฟังอีก แล้วก็สิมากินให้เบิ่ง นี่เนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะเนาะ สวัสดีค่ะ อันยอง <laughs>